ให้เพื่อน ลองสร้างเซิร์ฟหน่อยสิ สร้างแล้วใช่ไหม โอเคเยี่ยมมาก เดี๋ยวกด play ก่อนนะ เฮ้ย ทำไมมันขึ้นแบบนี้อ่ะ มันขึ้นแต่ตัวเลข มันไม่มีเซิร์ฟให้กดเข้าไปอ่ะเพื่อน ทำไงดี ถ้าอยากรู้วิธีแก้มาดูคลิปนี้เลยครับ ไป ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PsR_Chanel นะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ วันนี้ผมจะมาสอนจอยเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนนะ ใน minecraft หรือเป็นวิธีแก้ หลายคนเจอปัญหาที่เข้าเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะ จะขึ้นโชว์แต่เลขหนึ่ง แต่มันไม่มีเซิร์ฟให้จอยเข้าไปเล่นกับเพื่อนนะ ซึ่งผมก็มีวิธีแก้หลายกรณีเลยที่ผมรู้นะ ซึ่งขอบอกก่อนนะครับ ที่ผมหมายถึงจอยเล่นกับเพื่อนเนี่ย ไม่ได้หมายถึงเซิร์ฟออนไลน์หรือว่าเรียมนะครับ แต่ผมหมายถึงจอยเล่นกับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคมาเริ่มวิธีแรกกันเลยนะหนึ่งก็คือวิธีการเชื่อมต่อฮอตสปอตนะครับ การเปิดฮอตสปอตต้องใช้ข้อมูลมือถือด้วยนะ หรือเน็ตมือถือนั่นแหละ ถึงจะจอยเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนได้นะ ถ้าคุณไม่เปิดข้อมูลมือถือ ก็จะจอยเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะ มันก็จะขึ้นโชว์แค่เลขหนึ่งแล้วก็ไม่โชว์เซิร์ฟ บางทีก็อาจจะไม่โชว์เลขหนึ่งเลยนะครับ เพราะถ้าไม่เปิดข้อมูลมือถือมันจะขึ้นแค่ตัวเลขว่าจอยกับเพื่อนได้กี่เซิร์ฟนะ แต่มันไม่ขึ้นเซิร์ฟให้กดเข้าไป แต่ย้ำนะครับ วิธีนี้การเปิดข้อมูลมือถือก็มันอาจจะเปลืองเน็ตหน่อยนะ ถ้าเปิดให้กับคนอื่นนะ แต่วิธีนี้คนที่ปล่อยฮอตสปอตเท่านั้นนะที่จะสร้างเซิร์ฟได้นะครับ ก็ต้องลองดู เราดูวิธีต่อไปกันเลยนะ นี่ก็ต้องสมมุติคุณเล่นกับเพื่อนใช่ไหม2คนก็จะใช้โทรศัพท์2เครื่องใช่ไหม วิธีแก้ง่ายๆก็คือถ้ามีเครื่องที่3นะครับ ถ้าว่างคุณก็ใช้เครื่องที่3ปล่อยฮอตสปอตนะครับ แล้วก็ให้อีก2เครื่องที่คุณจะเล่นจอยกับเพื่อนนะครับ เชื่อมต่อฮอตสปอตของเครื่องที่3ที่ปล่อยอยู่นะครับ
มันดัง
ซึ่งวิธีนี้ก็คนไหนก็ได้นะครับที่สร้างเซิร์ฟไม่ว่าจะคนไหนสร้างเซิร์ฟก็เจอกันทั้งนั้นนะครับ วิธีแก้สำหรับคนที่ไม่อยากเปลืองเน็ตปล่อยให้เพื่อนนะ ซึ่งวิธีนี้ก็ต้องโหลดแอป Toolbox นะครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ถ้าโหลดแอป Toolbox มาแล้วต้องเป็นตัวเกมที่ Minecraft เวอร์ชันที่แอป Toolbox รองรับด้วยนะครับ ปัจจุบันที่ผมใช้ก็คือ Minecraft เวอร์ชัน 1.11.30 นะครับ Toolbox มันก็รองรับอยู่นะตอนนี้สำหรับเวอร์ชันนี้ โอเคนะครับ พอดาวน์โหลด Toolbox แล้วก็ทำตามวิธีที่ผมบอกทุกอย่างได้ทุกวิธีเลยนะ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามนะ ผมแนะนำเป็นวิธีการปล่อยฮอตสปอตนะ ไม่ต้องเปิดข้อมูลมือถือหรือเน็ตมือถือ มันจะไม่เปลืองเน็ตนะ สามารถจอยกับเพื่อนได้เลยนะ แค่ใช้ Toolbox แล้วก็ไม่ว่าคนไหนจะสร้างเซิร์ฟ ก็สามารถจอยเซิร์ฟกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนปล่อยฮอตสปอตหรือคนเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็สามารถเข้าเซิร์ฟกันได้นะ ต่อมาก็เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ วิธีนี้คือเป็นวิธีที่ง่ายมาก คนไหนก็สร้างเซิร์ฟได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปก็ได้นะ ก็คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านนะครับ สร้างเซิร์ฟได้ง่าย วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่ว่าจะคนไหนๆก็สามารถสร้างเซิร์ฟได้นะครับ จอยได้กันตามปกติเลยนะ ซึ่งวิธีนี้มันง่ายมาก เข้ากันได้เลยนะ ก็คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้าน ต้องเป็น Wi-Fi เดียวกันด้วยนะครับ ที่เชื่อมต่อ ไม่ใช่อยู่คนละบ้านแล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านกันนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ